5 อันดับต้นไม้ด่างราคาแพงที่กำลังมาแรงในยุคนี้ เข้าปี 2022 กระแสคนเล่นต้นไม้ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่อย่างต่อเนื่อง รวมถึงวงการต้นไม้ด่างราคาแพงที่หลายคนให้ความสนใจอยู่เสมอ ไม่ว่าจะมือเก่าหรือมือสมัครเล่น ก็แวะเวียนเข้ามาในวงการนี้อย่างไม่ขาดสาย วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเปิด 5 อันดับต้นไม้ด่างกำลังนิยมในตลาด ที่รับรองเลยว่าสวยถูกใจ จนคุณต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอน และนอกจากนี้เราก็ยังมีวิธีการดูแลต้นไม้เหล่านั้นมาฝากเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจจะเข้าวงการ จะได้เป็นข้อมูลติดตัวไว้ก่อน ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ วงการต้นไม้ เป็นอีกหนึ่งวงการที่มีผู้สนใจมากหน้าหลายตา แวะเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงต้นไม้ด่างราคาแพงเอง ที่กำลังเป็นที่นิยม แต่ก่อนอื่นเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักถึงการเกิดต้นไม้ด่างเหล่านี้กันก่อน ว่าทำไมถึงราคาสูงกว่าปกติ ต้นไม้ด่างนั้นมีทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเกิดจากการตัดแต่งพันธุกรรม ซึ่งที่เราเห็นส่วนใหญ่นั้นก็เป็นการเกิดตามธรรมชาติ เพราะถึงแม้จะมีเทคโนโลยีเข้ามา แต่การเกิดไม้ประเภทนี้ก็ยังทำยากอยู่ดี ดังนั้นลักษณะด่างของต้นไม้จึงเป็นเหมือนแรร์ไอเทมที่ทำให้ราคาสูงขึ้นกว่าปกติ 5 สาเหตุหลักของการเกิดต้นไม้ด่างราคาแพงจากที่เราได้กล่าวไปแล้ว ว่าสาเหตุของการเกิดต้นไม้ด่างราคาแพงนั้น มีทั้งเกิดจากธรรมชาติและฝีมือมนุษย์ ที่เราพบเห็นอยู่ในตอนนี้ก็เป็นลักษณะที่เกิดตามธรรมชาติ ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดต้นไม้ประเภทนี้ 1. เกิดจากการขาดแสงสว่างของต้นไม้ 2. ความผิดปกติของเนื้อเยื่อใบ 3. ลักษณะทางพันธุกรรม 4. โรคในต้นไม้ 5. การขาดสารอาหาร ซึ่งสาเหตุเหล่านี้ล้วนส่งผลต่อเม็ดสี และสารพันธุกรรมของต้นไม้ ทำให้พันไม้เกิดลักษณะด่างขึ้น ต้นไม้ด่างราคาแพงที่กำลังมาแรงในตลาดต้นไม้ก็มีมากมายหลายชนิด หลายคนที่กำลังสนใจอาจจะยังเริ่มต้นไม่ถูกว่าจะเริ่มจากต้นไหนดี มีทั้งไม้ประดับต้นไม้มงคล หรือต้นไม้ฟอกอากาศ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ 5 ไม้ด่างยอดนิยมที่น่าสนใจ กำลังเป็นกระแสที่เรียกได้ว่าของมันต้องมี 1. มอนสเตอร่ามินพันไม้ยอดฮิตที่หลายคนรู้จัก มอนสเตอร่าเองเป็นต้นไม้ที่ได้รับการขนานนามว่า ราชินีต้นไม้ประดับ จุดเด่นของต้นไม้ชนิดนี้ก็คือ ใบขนาดใหญ่ที่มีลักษณะแฉกตั้งแต่ขอบใบเข้ามาจนเกือบถึงเส้นกลางใบ ในความพิเศษของมอนสเตอร่ามินใบจะมีสีเขียวมิน ดูแตกต่างจากปกติ ซึ่งราคาของสายพันธุ์นี้สูงถึงหลักล้านบาทต่อต้นเลยครับ 2. กล้วยด่าง พลาดไม่ได้ที่จะแนะนำต้นนี้จริงๆครับ ด้วยกระแสมาแรงของเขา สั่นสะเทือนทั่ววงการต้นไม้จริงๆ ต้นกล้วยเดิมเป็นพืชเศรษฐกิจที่หลายคนรู้จักอยู่แล้ว แต่ล่าสุดที่พบลักษณะด่างเกิดขึ้นทำให้กลายเป็นต้นไม้ราคาแพงที่เพิ่มสูงขึ้นหลายเท่าตัว ตหลักแสนกันเลยทีเดียว ลักษณะที่พบส่วนมากก็จะพบในสายพันธุ์ กล้วยฟอริดาด่าง กล้วยแดงอินโด กล้วยน้ำว้าด่าง และกล้วยตานีด่าง 3. ต้นยางอินเดียด่าง สำหรับพันธุ์นี้ ครองกระแสมาอย่างต่อเนื่อง ลักษณะเด่นของอยู่ที่ใบที่จะมีความมันเงา สีเขียวคล้ำค่อนไปทางดำ ดูมีเสน่ห์สวยงาม ยิ่งเพิ่มลักษณะด่างเข้าไป อย่างเช่นด่างชมพูด่างขาว ด่างเหลือง หรือด่างสามสี ยิ่งทำให้ต้นไม้ชนิดนี้เพิ่มความสวยงาม เป็นต้นไม้ปลูกในบ้านที่หลายคนนิยม เพราะไม่ใช่แค่จะสวยงามเท่านั้น แต่ยังมีคุณสมบัติดูดซับสารพิษภายในห้องได้อีกด้วย สำหรับราคาก็มีเริ่มต้นตั้งแต่เบาๆไปจนถึงเหยียบหลักพันขึ้นกับความหายาก 4. ต้นบอนสี ต้นไม้ยอดฮิตที่นิยมเล่นกันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า สำหรับบอนสีเองก็มีมากมายแยกย่อยไปอีกหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีลักษณะด่างที่แตกต่างกันไป อย่างพันธุ์สยามนฤมิตก็เป็นอีกหนึ่งบอนสีราคาแพง เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 180,000 บาท ลักษณะของเขาก็จะเป็นต้นใบกลม ขอบใบหยักเล็กน้อย ใบมีสีด่างเขียวและแดงผสมกัน คล้ายกับกระเบื้องโมเสก ทำให้เป็นพันธุ์ที่หายากและถือเป็นตัวท็อปของวงการบอนสีในขณะนี้ 5. ฟิโลเดนดรอนพิงค์ปรินเซส มาถึงต้นไม้ด่างชมพูกันสักหน่อย กับสายพันธุ์ฟิโล เป็นอีกหนึ่งไม้ยอดนิยมในวงการต้นไม้ด่างราคาแพง สำหรับต้นไม้ชนิดนี้ลักษณะเด่นของเขาก็จะอยู่ที่ฟอร์มกอที่สวยงาม ใบคล้ายรูปหัวใจ สีของใบพื้นเป็นสีเขียวมะกอกจนถึงเขียวเข้มเกือบดำ แซมด้วยจุดด่างชมพู ตัดกับสีเขียวเข้มแล้วทำให้ใบดูมีเสน่ห์สวยงาม มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นจึงเป็นที่นิยม สำหรับราคาของพันไม้ชนิดนี้ ก็เริ่มต้นที่หลักพันขึ้นอยู่กับลักษณะ ความหายากและความสวยงาม เป็นอย่างไรบ้างครับ ใครอยากเก็บอยากเป็นเจ้าของก็รีบเลยนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ